ว่ายน้ำไปเดี๋ยวพี่จะ ว่ายน้ำมา น้องว่ายน้ำมาจากกรุงเทพ
เกลียดคนใจร้อนแต่ว่าชอบมวย เกลียดคนน่ารักแต่ว่าถูก
เปิดห้องไม่ได้
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
อยากให้หันหลังนิดนึงได้ปะ เห็นใจนะ
ทำไม
เต้นจนเสื้อขาดเลย
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ซีแซนซันรีสอร์ทครับผมหัวหินฮะเราจะมาโชว์งาน Beach Boy เดี๋ยวอีก 5 นาทีพวกเราต้องไป sound check แหละ ซึ่งเวลาที่เราไป sound check คือช่วงเวลาเที่ยงแดดลงหัวเปรี้ยงเปรี้ยงพอดีเลย
เฮ้ยบ้าเขามีร่มให้เราเปล่า
แต่เราไม่ใช้ร่มอยู่แล้วเพราะเราจะวิ่งเต้น
เคยมาแบบเล่นแบบหน้าหนาวของที่ทะเล
ไม่เคยเลย อันนี้งานแรกของ DICE ที่เป็นที่ทะเลครับทะเลชอบเป็นแบบนี้คือหน้าหนาวนะ อากาศถ้าอยู่ในร่มอ่ะโอ้เย็นสบายกลางแดดปุ๊บอ้าวแปลกๆละ เดี๋ยวเราไปรอดูบรรยากาศการ sound check ของ DICE กันดีกว่าว่าหน้างานเราจะเป็นไง ไปดูว่ามีร่มให้จริงไหมอ่ะ เราดูครับ
วันนี้แบบอากาศดีมากมากมากตอนลงรถมาแล้วคือเดินขึ้นห้องพักอ่ะ อากาศดีมากมากที่สุด มีแดดแต่ไม่ได้ร้อนเพราะยิ่งไปริมทะเลมันลมมันยิ่งแรง
ปกติทะเลมันต้องคู่กับหน้าร้อนไง
ใช่แต่ไม่เคยมาทะเลหน้าหนาวเลยแต่ดีนะคะ หนูไม่รู้ว่าถ้า4 โมงแล้วอ่ะลมจะหายไปไหม มี Tattoo Colour เกลียดละครแต่ก็ดูมันทุกตอน เกลียดคนใจร้อนแต่ว่าชอบมวย เกลียดคนน่ารักแต่ว่าถูก
มวยกับหวยเก่ง
แดดร้อนจัง อ่ะ
พี่กิมบอกเย็นอยู่เลย
เมื่อกี้มันเย็นแต่ตอนนี้มันร้อนแล้ว
บีชบอยมีได มี เฮ้ย มี เด็กซ์มีนูนิว
ไปนะพ็อกซี่
มีไลแคน พ็อกซี่
ใช่
ครบแล้วไหมยังไม่ครบหรอ ขอโทษที
เดี๋ยวดูโตข้างใน
ผมครับยังไม่ครบครับ แต่ว่าพี่เขาไปกันละ
ดนตรี
วันนี้คืองาน Beach Boys นะครับ คือ เฮ้ย คือครั้งแรกที่เรามาโชว์ทะเลเลยนี่ ตื่นเต้นมาก ผมรักทะเลอยู่แล้วผมรักหัวหิน แล้วพอได้มาทะเลได้มาหัวหิน ก็ยิ่งมีความสุขโชว์เสร็จปุ๊บ จะลงไปว่ายน้ำในทะเล
Will always
ว้าว
เฮ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำ10 นาทีโดยไม่มีชีตไปก่อนชีตติด present ทีนี้ชีตบอกว่าขอ10 นาทีไม่เป็นไรทำไปก่อน โอเค
เธอไม่ต้องมารอฉันเลยก็พูดไม่ฟัง
Let's go!
การเมื่อไรเธอก็เอาแต่ใจทันทีพอเธอไม่ต้องการเมื่อไรเธอก็เอาแต่ใจทุกทีทุกที Go to the side, switch front to the back, bang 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 ชอบแบบนี้มีแต่จะรอ Baby ความเจ็บฉันอยากเกิดอะไรฉันชอบ
Better wait on me, get so deep. One more shot to my heart. Let's go!
พี่ใจ
Billion, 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 oh billionaire จะกี่พันล้านเดียวฉันขอแค่มีเธอ Billion, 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 oh billionaire แค่มีเธอ all day all night ก็โคตรจะ worth a billion I'ma be your baby. I'ma be your baby. I'ma be your baby.
วันนี้นะครับก็มาตัดผมนะครับผมก่อนขึ้นโชว์เรียกว่าเล็มแล้วกันเล็มเพราะผมยาวเกินนะครับเพราะว่าตอนแรกมันยาวเลยจมูกมาเลยแล้วมันจะกระจีนิดหน่อย
แล้วพี่เล็กเชียร์บอลเชียร์ทีม
ไม่ใช่แมนยูอ่ะ
โอ้ พลาดละชีวิตนี้เกิด พลาด
สลับตัวอเล็กครับผมกับคนอื่นได้ไหมคะ
อ้าว
เชียร์แมนยูมันจะลุ้นไป
อันนี้คุณจะ
อาโปเชียร์
เชลดอน
เชลดอนนี่
เชลดอนมันหอยไหม
ไม่มีเชลซีแล้วนะเชลดอน
จริงปะ ลืมแล้วของใครเป็นของใคร โอ้ยเฮียเราลืมอ่ะชีสชาไทยมีมุกปะ
ไม่มีนะ
นะครับ มาโอ๊ยโอ๊ยจะลง ทำไมมันดูไม่ครบวะอ่ะทำผมก่อนละกัน เอากระเจี๊ยบไปให้เคยเอาก่อนเราต้องไปเอาอะไรอีก อันนี้โอ้ยลืมหลอดด้วย อ้าวอ๋ออยู่นี่โอ้ เริ่มบ่นสิ แต่งหน้าเสร็จมานั่งกินข้าวไข่เจียวไหนชิมสิ
เออ อ้าว
มีหมูสับด้วยกับซอสพริกอ่ะผมชอบกินซอสพริก แต่บรรยากาศแบบนี้ดีเลย
พี่มิน
เอาจริงผมมาแบบหัวหินบ่อยมากปีที่แล้วผมก็มาที่นั่งรถไฟมาคนเดียวช่วงหน้าหนาวเหมือนกันเลยมาปุ๊บอากาศดีเหมือนกันเลยนั่งรถไฟมาครับตอนนั้นตี 3นอนไม่หลับวันต่อไปเป็นวันหยุดของไดไม่รู้จะทำอะไรเสียดายเวลาว่าถ้าวันหยุดเราจะไม่ได้ไปไหนปะหัวหินเลยไม่รู้จะไปยังไงการรถไฟแห่งประเทศไทยช่วยคุณได้ไปเองเลยลง story ว่าเอ้ยอยู่หัวหินแล้วนั่งรถไฟมาพวกคนก็เอาแล้วเขาก็ขับรถตามมาถือว่ามาพักบ้านเจด้วย
อ๋อเอาบ้านจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ วันนั้นที่จริงผมแบบเดินเลาะหาดไปเรื่อยขึ้นเขาไปดูลิงไปตลาดแล้วก็กลับไปนอนบ้านเจกัน
อืม
ที่จริงตอนแรกผมคิดว่าจะแบบนั่งรถไฟกลับแล้วด้วยแต่แบบไหนๆน้องๆก็มาแล้วไปเล่นด้วยที่บ้านเจแล้วกันเล่นเสร็จแล้ววันนี้มีภารกิจไปส่งอีกกลุ่มหนึ่งไปปูซานครับ
อืม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างโบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปูซานนะครับ
ยังไม่ใช่
ยัง เฮ้ยทำผมครับ เมื่อกี้เหมือนมีไหมเนี่ยพักผ่อนนอนหลับกันแป๊บนึงด้วย
ยัง ปึ๊บเด้งขึ้นมา
อะไรของมันวะ
เออ เป็นไงบ้างคุณอ่ะ
ผมว่าจะไปแต่งหน้าครับทุกคน
โอ้ยแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วนะคุณ
ผมต้องแต่งเสริมความหล่อ ให้เท่าโอโบ ไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินดิ
เออ
โอโบจะแอคก็
อืม
ผมฟังประชุมอยู่ครับ
sound check เมื่อเช้าเจ๋งมากเลยครับ เราไม่ได้มางานค่อนข้างสักพักละร้องดีขึ้นนะเนี่ยเล่นไปน่าจะพอทุกคนแหกปากร้องเพลงกันบ่อยขึ้น
เอ้ย ชวนกันไปร้องเกะไปเลย
ผมว่ามันดูมีส่วนช่วยนะทุกคนดูมั่นใจขึ้นเยอะเลย
เฮ้ย
ใช่
วันนี้มาอยู่หัวหินเนาะมีแต่ทะเล
โหรู้สึกว่าหัวหินบ่อยมากช่วงนี้ผมเหมือนจะครั้งที่3แล้ว
ไม่ ไม่ทำอะไรมาทำอะไร
มีทริปเล็กๆกับเจกับพี่ยงกับ พี่มินกับใคร แล้วก็รอบที่2คือทริปใหญ่กับไดครับ
อ่าฮะ
แล้วรอบที่3คือรอบนี้เลยค่อนข้างติดต่อกันอยู่นะ
อืมแล้ว ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยชอบแบบไปทะเลแบบชอบแบบทริปไหนสุด
ตอนป.5 ต้องไป เกาะสุรินทร์แล้วมันมีแบบฉลามว่ายตรงริมหาดเลยแต่ว่าเป็นฉลามแบบเข้าไปเล่นด้วยได้เข้าไปไล่แย่แย่แย่ได้แต่น้องก็จะวิ่งแร่หนีไปเลยเอ้ยว่ายดิวิ่งเลย เฮ้ยเริ่มอองๆแล้วตอนนั้น
ที่คุณชอบทริปไอ้ฉลามเนี่ย <laughs> เพราะว่ามันมีฉลามหรือว่าไม่ยังไงเนี่ย
อ๋อลืมแล้วต่อวัวน้ำใสมากครับ ใสกิ้งเลยอ่ะสีแบบ
อือฮึ
ว้าวเป็นการเปิดประสบการณ์ดำน้ำผมด้วย
อันนี้กินข้าวอย่างเงี้ย
กินข้าวเช้าไปครับผมไม่ได้กินข้าวเท่ง
ช่างลุมเบอร์ กำลังแก้ชุดกันอยู่เพราะมันไม่เซ็กซี่พอนะพี่มานะ
พี่โปมาทะเลบ่อยไหมฮะ
บ่อยครับบ่อยบ่อยมากหัวหินนี่บ่อยมากตอนแรกไม่ค่อยมาหัวหินแต่ว่าพอมีเจเข้ามาในชีวิตก็มีมาบ่อยมาก
เหรอแล้วมีทะเลที่ชอบไหม
ก็น่าจะเป็นหัวหินนั่นแหละครับหาดสวยบรรยากาศดีรู้สึกว่าใกล้บ้านแล้วก็เดินทางง่าย
พี่โปช่วยเล่าทริปที่ไปทะเลที่ชอบที่สุดในชีวิตให้ฟังหน่อยสิ
น่าจะเป็นหาดทรายแก้วตอนเด็กไปแล้วแบบโหหาดสวยทรายนุ่มแต่ว่าต้องเหมือนจะต้องนั่งรถเข้าไปสักอย่างต้องจอดรถไว้แล้วก็นั่งรถของที่นั่นเข้าไป
เกิดมาหรอก
อาจจะยัง
คุณเติมจุดตรงนี้ดูดีมากเลยนะเนี่ย
ก็ของครับมันเป็นแบบ จุดนำสายตา
ใครอ่ะ
แต่คนดูอาจจะไม่เห็นนะ
แต่คนดูอาจจะไม่เห็นไม่เป็นไร เห็นเราก็เติมให้มันแน่นๆไปเลยนะพี่นะ
แต่อันใหญ่ๆเลย
อาจจะเอาที่โอเคเลย
อันนี้คุณประชุมงานอยู่เหรอครับ
อ๋อวันนี้ผมประชุมงานอยู่ครับ
โอเค
แบบเป็นแบบว่าศิลปินส่งงานหนักมาก
อือฮึธุรกิจอะไรครับอันนี้
พันล้านร้อยล้านเลย
พันล้านร้อยล้านเลยเนาะ
อย่าลืมพี่นะ
ได้
พี่ชิดนี่แบบมีแบบความทรงจำเกี่ยวกับทะเลที่ชอบไหมครับ
จริงๆผมอะความทรงจำผมคือผมเคยได้ไปเกาะกู่แล้วรู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่าผมชอบ moment ที่แบบเราไปถึงแบบเกาะแล้วแบบน้ำมันใสอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันฟินแล้วมันเป็นภาพที่แบบเราเห็นแล้วแบบเรารู้สึกแบบประทับใจ ชอบมันจะมีคำถามยอดฮิตนะแบบภูเขากับทะเลเรียกอะไรจริงๆก็เรียกไม่ถูกมันแล้วแต่ช่วงอะรู้สึกว่าช่วงหนาวเนี่ยภูเขาดีช่วงแบบ ร้อนๆก็ทะเลก็ดีครับ feel ดี
ถ้าสมมติว่าพี่ชิดมีแบบ one day trip ไปเที่ยวทะเลนี่คือไปที่ไหนดีครับ
ผมว่าผมจะไปพัทยาครับเพราะว่าหัวหินไปบ่อยละ เพราะว่าอยากรู้ว่าพัทยามีอะไรเห็นเขาบอกว่าคึกคักที่จริงเคยไปตอนเด็กๆแล้วแต่ก็อยากลองไป
โอเค
เดี๋ยวรอดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่บักมันทำอะไรคนเดียวเนี่ย
มาเอากระเป๋าแต่ว่าเปิดห้องไม่ได้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ในกระเป๋าผมอยู่ข้างในนะ
พี่บักต้องการอะไร
นาฬิกาครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลย
อ๋อมีคีย์การ์ดได้ไงทำไมไม่เปิดประตูล่ะ ของครับ
ครับ
เย้
พี่อเล็กมีแบบทริปทะเลที่ชอบไหมฮะ
แสมสารครับผม ชอบเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ดำน้ำแล้วก็ไปกับแมดด็อกเจอโปครับ ก่อนหน้านั้นก็เรียนดำน้ำด้วยกัน มี plan จะไปดำน้ำปีหน้าครับ ที่ซิมิลัน ก็เลยมาสอบดำน้ำที่แสมสารเป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมาก วันแรกเรียนทฤษฎีก่อน แล้วก็ลงน้ำนิดหน่อย วันที่2วันที่3ก็คือเรียนปฏิบัติว่าแบบทำไงบ้างใต้น้ำอะไรอย่างงี้
อืมแล้วตอนแบบลงน้ำครั้งแรกไม่กลัวไหม
กลัวนะ ตอน dive แรกอะตอนมาสอบผมแอบ panic นิดหน่อย แบบเหมือนลืมวิธีหายใจอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าลงไปลึกมากๆ แล้วก็ความดันอะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยแบบแอบ panic ว่าเอ้ย เคลียร์หูไงวะอะไรเงี้ยแต่สนุกดีครับ
แล้วตอนนี้พี่อเล็กยังแบบยังโลกอยู่ไหมลงไปอีกรอบหนึ่งอะ
สบายอะแบบรู้วิธีละตอน dive 2 dive 3ก็คือ chill เลย
แล้วเพื่อนเป็นไงบ้าง
มีเจที่มีแบบว่าเคลียร์หูไม่ได้ ก็เลยโลกนิดหน่อย แต่ว่าสนุกดีนะ
เจเนี่ยนะโลก
ใช่ เจโลกเลย
เพราะผมไม่เคยเห็นเขาโลกเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเขาก็โลกบ่อยอยู่นะพี่ใช่ตอนนี้อยู่ใต้น้ำแล้วก็
อ้าวเหรอ
dive แรกนี่แหละว่ายกันอโปก็ว่ายเป็นนางเงือกเลย ปัด regulator เจหลุดโลกกันใหญ่
สวัสดีคร
อันันี้
บ
finish look ก็เหรอ
Finish look แล้วครับ
ธีมไหนครับเนี่ยวันนี้
ธีมข้างทะเลริมทะเลครับ มันดู beach beach ไหมมันทั้งเท่แล้วก็มันมีความหวานด้วย
เออมันดู aqua นิดหนึ่งไหม
ใช่ครับ มีนี่ด้วยมีลบ
เออสวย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 อันนี้เรามีเสื้อคลุมอีกไหมนะหรือว่าหมดละ
หมดแล้วครับ น้อยชิ้นเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันร้อน
เฮ้ยอากาศวันนี้เย็น
เออใช่แต่ว่าวันนี้ไป blocking เมื่อตอนเช้าเดินมาโอ้โหลมแรงมากแล้วก็เย็นมากเลยตอนนี้ก็ยังมีลมอยู่เลย
ใช่ไหมชอบอ่ะดิ ชอบอ่ะดิดูดิผมปิวสวยเลย
นะ <laughs> เต้นไปนะผมน่าจะปิวอะ
เว้ยออโต้มาทะเลบ่อยไหมลูก
บ่อยครับ
เรามีทริปไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
ถ้าที่ชอบล่าสุดก็คือที่มากับไดครับทุกครั้งที่มากับไดที่นี่เลยชอบมากๆมันก็จะมีคนที่แบบว่าหลายๆหลายๆประเภทเนาะบางคนก็จะชอบออกไปข้างนอกบางคนก็ชอบอยู่ในห้องนั่งเล่นเฉยๆบ้างบางคนก็อันนี้บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วตอนกลางคืนทุกคนก็จะมาแบบ feel ปาร์ตี้กันอยู่ดีเล่น Nintendo เล่นเกมอะไรกันต่างๆนานาก็สนุกดีครับชอบมากผมรู้สึกว่าผมเที่ยวทะเลที่ไหนได้หมดเลยแบบว่าชอบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบบางแสนพัทยาหรือว่าหัวหินคือผมได้หมดเลยผมไปได้ทุกที่เลยขอให้เป็นทะเลอะผมชอบหมด
อ่า โอ้ ไปดำน้ำมาเขาบ้างอย่างเนี้ย
ยังไม่ได้ไปสอบครับแต่ยังไม่ได้เรียนเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวไปครับ
อ่าเดี๋ยวไปใช่ไหมเพราะว่าในแก๊งเราก็มีคนแบบเรียนมาบ้างแล้วนี่
ใช่เดี๋ยวไป ใช่เขาไปสอบไปแล้วแล้วเขาก็มาขู่ตัวว่าเดี๋ยวปอดฉีกนะเดี๋ยวอะไรนะก็กลัวมากเลยแต่ไปถามพี่แทนแล้วพี่แทนก็บอกโอ้ยไม่มีอะไรเลยโต้
อันนี้ใครบอกนะก็ปอดฉีกอะ
ดู พี่เจ
พี่เจแกแล้วเคเดี๋ยวไปฟังบีฟกัน
เออ ครับได้ครับ
ฟู
บาย
พี่เจทำไร
ถึงข้าวก็ต้องไปควันนะครับน้อง
เฮ้ยเด็กดีนี่คุณ
ๆเขาให้ถูกแล้วครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่ากินอาหารครบห้าหมู
ถูก
ใช่หมูเต๊ะหมูทะ
ใช่
หมูทอด
ครบหมู
ครบหมู
Yeah, your eyes, your smile เหมือนเธอสะกดด้วยเวทมนต์
ให้ฉันจ้องเธออยู่อย่างนั้น Can you be mine, baby? Do I catch your eye?
Can you see me here in the crowd? Oh help ช่วยที ฉันคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้า ฉันควรต้องทำไง Oh hell อย่าเลย หากพรุ่งนี้ได้พบกันไหม Oh เธอนั้นจะจำฉันได้หรือเปล่า
สวัสดีครับพี่เจ เมื่อกี้บีเป็นไงบ้างพี่ยง
ตาม step นะฮะเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ เป็นการสอนให้เราเอาไปใช้จริง ป้าสอนทุกระเบียบนิ้วเอาไปใช้บน
อืม
stage ครับ
อืมโอเคพี่เจวันนี้เรามาอยู่กันที่ทะเลซึ่งแบบนานๆทีได้จะมาที่ทะเลโดยการมา
ใช่ใช่
perform นะ
ใช่
พี่เจแบบมีแบบเรียกว่าไง good memory เกี่ยวกับทะเลแบบเล่าให้ฟังสักอันหนึ่งบ้างไหม
คือปกติเจอยู่หัวหินอยู่แล้ว ถ้ากูดเมมนี่ก็คือได้พาไดซ์มาหัวหินบ่อยมาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่ list ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าอยากพาไดซ์มาหัวหิน แล้วซึ่งปีนี้ก็โชคดีที่ได้พาไดซ์มาโชว์ที่ทะเลที่หัวหินด้วย มันก็เกินคาดพอดีไม่คิดว่าเอทามเขาจะมาจัดที่หัวหินพอดีใช่
ซึ่งพี่เจก็เป็นลูกทะเลอยู่แล้ว
ใช่ผมเป็นลูกทะเลผมเอาจริงๆหัวหินก็ไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่มาก แต่ว่าทุกครั้งที่มามันก็สงบแล้วก็รู้สึกว่าได้มา recharge แบตเสมออะไรเงี้ยเพราะตอนผมอยู่หัวหินเอาจริงผมก็ไม่เที่ยวหรอกก็อยู่หัวหินมันก็มันก็ใกล้อยู่พออะไรที่มันใกล้มันก็จะแบบมองข้ามไงแต่พอย้ายไปอยู่กรุงเทพมันก็เลย
อ่ะ
need มากๆว่าโอ้โห อยากเห็นทะเลอยากกินปูกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วพี่เจมีแบบทะเลที่อยากไปไหม
ผมรู้สึกว่าผมอยากไป เสม็ดอีกรอบ ผมรู้สึกว่า
พี่
น้ำใสสงบก็เลยรู้สึกว่าชอบเสม็ดแล้วก็อยากไปเสม็ด
อืม
ไปล่าสุดคือตอน trainee outing อ่ะ
อ่ะ
อันนั้นรูปที่แบบว่าแก๊งใหญ่ๆที่มีพวกรุ่นพี่แบบนายบนายพี่ไอซ์พาริสอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยอันนั้นคือครั้งแรกของเจที่ไปเสม็ดแล้วรู้สึกชอบครับผมไปเจอกันบน stage ครับ
โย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 
สวัสดีครับ
ยังไงโอ้โห
ครับผม
ออกมาอีกทีหนึ่งนี่คือแบบพระอาทิตย์เย็นแล้วเนี่ยดูดิบรรยากาศ
จริงครับคือตอนแรกแดดแรงแต่ว่าตอนเนี้ยแดดเริ่มลงแล้วแล้วก็
อ่า
เริ่มเย็น เย็นข้างทะเลเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่
<laughs> วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลอะนะมีแบบ good memory เกี่ยวกับทะเลเล่าให้ฟังบ้างไหม
คือรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาทะเลกับไดมาหัวหินกับไดคือแบบเป็นทุกครั้งที่แบบสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลย
อ่าขอสักทริปหนึ่งสั้นๆเออ
ล่าสุดแล้วกัน outing ครับผมรู้สึกว่ามีคืนหนึ่งผมชอบมากผมเล่นกับพี่อเล็กกับเฟรมที่โยนฟริสบี้ใช่ไหมครับแล้วผมโยนไปโยนมากับเฟรมใช่ไหมกับพี่อเล็กแล้วผมมาโยนเกินลงไปในทะเลหายไปเลยในความมืดครับแต่ก่อนที่มันหายไปคือสนุกมากโยนรับกัน
outing อืม โอเคต้องไปถ่ายคอนเทนต์แล้ว
Let's go.
โอเค
เออฟังกูเลย เออฟัง โอเค ไป โอ้ย ใครเสื้อใครหลุด
สมกักมากไม่เอาไม่เอาห้ามออกนะ
รีบแอคแล้วเรา
แน่นอน
ฝนตก
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลาง
ท้องฟ้าเปิดขนาดนี้จะตกได้ไง
มากมายขนาดไหน
อุ้ยอยู่ๆก็รู้สึกตื่นเต้นอะไรอีกอะ
ทำไมเกิดอะไร
ทั้งๆที่ขึ้นเวทีมาเป็นร้อยเวทีแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะไม่ได้เจอแฟนๆนานด้วยนะ
อะไรล่ะครับเพราะว่า
เพราะรัก
จริงครับผมคิดเหมือนกันเลย
คนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทน เดี๋ยวนี้คนในใจดำก็เลยต้องเที่ยว
ซ้ำๆก็เลยต้องอยู่คนเดียว เฮ้ยเห็นคนแล้วเห็น
คนแล้วเริ่มเห็นคนแล้ว คุณตำรวจสนิทค่ะ
จับได้เลยนะครับคนนี้
จับแกแล้วสิ คนนะไม่ใช่กระชับปอง
คิดว่าจะสนุกมากๆครับเพราะว่าบรรยากาศช่วงปลายปีมันดี แบบมันไม่มันเย็นแล้วก็แบบว่ามีลม เลยรู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะสนุกมาก
ชอบมาทะเลไหมลูก
ๆเองก็ชอบ แต่ว่าไม่ชอบมาคนเดียวชอบมาแบบกับคนที่รักอะไรเงี้ยครอบครัวเพื่อนๆอะไรเงี้ยจะสนุกกว่า
เราชอบทริปไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบทริปตอนเด็กๆตอนนี้ไปกับครอบครัวเพราะว่ามันไม่ต้องแบบว่ามาเครียดเรื่องเวลาแบบเราอยู่ได้ ตลอดแต่ตอนนี้มันต้องแบบเราไปเที่ยวเรากลับมาทำงานมันก็จะแบบเที่ยวไง ต้องแบ่งดี
ๆแล้วแบบมีแบบชอบทะเลที่ไหนไหม
ๆจริงๆผมชอบบางแสนนะจริงๆถ้าอยากไป ที่มันชื่ออะไรนะที่มันแบบน้ำใสมากๆอ่ะ ที่อยู่ใน Indian Ocean อ่ะ
เฮ้ย
ลืมแล้วอ่ะเอาเป็นว่าอยากไปที่ที่ทะเลมันน้ำใสๆเพราะว่าอยากเจอปลาผมชอบปลา
อ่าฮะ
ผมชอบอควาเรียมมากชอบไปแบบว่าเฮ้ยตัวนี้น่ารักจังตัวนี้เท่จัง
ชอบปลาตัวไหนวะ
จริงชอบทุกตัวเลยแต่ชอบตัวที่มันอ้วนๆผมเคยไปญี่ปุ่นแล้วเจอ ปลาวาฬด้วย
ปลาวาฬเนาะ
โอ้ชอบมากตอนนั้นคือแบบ
มันมีช่วงที่แบบ
มันเป็น
อเล็กไปถ่ายรูปกัน
ฉลามวาฬอะ whale shark คือแบบสวยมากแบบ
แล้วเขาให้ร้องเสียงสูง
เป็นโอกาสที่ดีมากตอนนั้นมันไปโอกิโนวามั้งครับใช่ อยากไปอควาเรียมผมชอบอควาเรียม
เทคนิคถ่ายภาพ Idol นี่ต้องถ่ายไงครับ
เอาตาม feel ครับ
feel
ถ้ารู้สึกว่าหล่อปุ๊บให้รีบกด
รีบกด
ใช่
ถ้ายังไม่หล่อ
ค้างไปเรื่อย
เอาเราจะบอกเขายังไงได้บ้าง
ยังไม่หล่อ อู้อเล็ก
แสดงว่าหล่อแล้ว
มาก
ใครจะเป็นเศรษฐี ใครมีรถขับ ใครมีเงินเยอะไว้ใช้และเธอไปวันๆใครมีทองเป็นล้าน งานไม่ทำนั่ง flex เรื่องเงินเรื่องเล็กนั่งนับแต่เช็คมันสบาย เป็นความลับที่เธอไม่รู้ แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจมันละลาย You're my honey bear ที่กู billionaire You're everywhere that I go I don't care แค่มีเธอ
ชินไหมครับกับบรรยากาศแบบนี้
ชอบมาก ลมเย็น ริมทะเล
ดาวไหมเนี่ยเครื่องจะติดไปเนี่ย
เฮ้ย ติดอยู่แล้ว
ติดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ บรรยากาศแบบนี้เหมาะกับการพาแฟนมาดูคอนเสิร์ต
เธอยิ้มจะมา worth more than millions รวมทั้งวันก็เข้าขั้น billions รักมันใหญ่กว่าเมดิเตอร์เรเนียนก็จะเปลี่ยนฉันไม่กลายเป็นวิลเลียน
Billionaire ความรักมันควรจะดีถ้ามีแต่แกและได้ให้พูดแบบแฟร์แฟร์แต่เธอได้ไหมที่ดูแล อยากมีเธออยู่เพราะมีเธออยู่เท่านั้นเขาแรงแค่เพียงเธอบอกมา จะทำให้รักเราอ่อนแอ
ความลับที่เธอไม่รู้ แค่ได้ยิ้มก็ทำให้ใจมันละลาย
ว่ายน้ำไปเดี๋ยวพี่จะ ว่ายน้ำมา น้องว่ายน้ำมาจากกรุงเทพ
ใจฉันหยุดชะงัก
Baby you are future Just such a treasure
เลยไม่บอกไม่งั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่าฉันคิดยังไง Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine ให้ฉันชอบเธอว่า ฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Oh mama Mona Lisa ฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Mona Lisa
7 8 9 Let's go สวัสดีครับพวกเราได้
สวัสดีครับอโปครับ สวัสดีครับผมชีสครับ
แปลกๆทำตามเลย
คุณ มีท่าหรือเปล่า ผมเห็นเขาทำแล้วแบบมีเสน่ห์
อ๋อ จะบอกว่าพี่เขาสวยว่างั้น
ใช่
keyword คือมีเสน่ห์
สวย all the time
สวย all the time
มีคิดพี่เฮหน่อยพี่เฮหน่อย
เราหนุ่มตีใช่ป่ะ
เออ
หนุ่มตีอีกแล้ว สวัสดีครับแม่รักครับ
แล้วคุณรูปร่างเหมือนสาหร่ายเลยวันนี้ลอง ทำ character ตามสาหร่ายน้ำลึกสิอ่ะ
น้องวากาเมะ
ผมเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ
นึงอยากให้หันหลังนิดนึงได้ปะ
คือเห็นใจนะ
ทำไม
เต้นจนเสื้อขาดเลย
วากาเมะของจริงอ่ะ
ครับผมคนหัวหินนะครับเจครับผม
ผมแล้วกัน
มีไหม
ชาวเหนือคนเหนือ
คนเหนือ
มาหัวหินบ่อยอ่ะวันนี้มาในลุคแมงกะพรุนครับ สวัสดีครับพี่มินครับ
แมงกะพรุนเหรอแมงกะพรุนเต้นงี้เหรอ
แมงกะพรุน
อ๋อ
วันนี้เสื้อผ้าผมแบบปิดมิดชิดมากไม่เห็นเลย
ตอนนี้ชิดละแต่มิดอาจจะยัง
โอเคสวัสดีครับโอโบครับ
สวัสดีครับจิซังครับ
สวัสดีครับผมชื่อออโต้นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ายาต้าโอเปโร
บอกกันทีได้ไหมฉันควรทำอย่างไร เพราะเมื่อยังคบเราก็ยังไม่รักกัน Trap trap you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นแค่หัวใจจับไว้ให้ you ไม่จะมีไป This trap for you กับดักนี้ให้แค่เธอ Trap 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 you ระวังเอาไว้เลย I won't trick you ก็แค่เป็นแค่หัวใจจับไว้ให้ you ไม่ให้เธอหนีไป This trap for you กับดักนี้ให้แค่เธอ Bang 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 Every shot is to my heart Bang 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 เจอแบบนี้มีแต่ตัว Whoa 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 Baby ความเจ็บฉันยอมเป็นอะไรฉันชอบเวลานี้
So deep, one more shot to my heart. To the side, switch front to the back. จะมาสับสนบอกแล้วไว้แต่เธอจะสำคัญเป็น on the plan. Bang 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 every shot into my heart. Bang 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 เจอแบบนี้ไม่ได้จะรอ Whoa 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 baby ความเจ็บฉันย้อนเป็นอะไรที่ฉันชอบ Like the way you love me, it got so deep. One more shot to my heart. Bang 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 every shot into my heart. Bang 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 เธอแบบนี้ไม่น่าจะรอ Whoa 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 baby ความเจ็บฉันย้อนเป็นอะไร One more shot to my heart.
มันมากพี่ คือมันไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้ที่แบบว่า แสงอาทิตย์อะมันเข้าหน้าเรา แล้วมันรู้สึกว่าแบบเหมือนมัน sunset อะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม วันนี้มีคนเยอะมาก แล้วก็ตื่นเต้นมาก
สนุกครับ เฮ้ย
Billion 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 oh billionaire จะกี่พันล้านที่ฉันขอแค่มีเธอ Billion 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 oh billionaire แค่มีเธอ
ครับก็จบไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้พวกเราทำภารกิจของ Beach Boy เรียบร้อยแล้วครับผม
บอกเลยว่ามันมากผมมันสุดเลยครับวันนี้เป็นการ outdoor ที่แบบรู้สึกว่าใหม่มาก
จริงใช่เย็นสบายนะ
เอาจริงเอาดีวันนี้เหมือนเราได้ทำสิ่งที่เรารักสองอย่างพร้อมกันใช่เราได้มาโชว์แล้วเราได้มาทะเล
ใช่การได้มาโชว์และการได้มาเที่ยว
ใช่ได้มาเที่ยว
ใช่
เที่ยวบ้านเจด้วยนะครับ
ก่อนไม่ค่อยได้มาแต่ว่าปีนี้มาบ่อยมาก
ปีนี้มาบ่อยเลย
พี่ปีนี้มาสี่ครั้งแล้ว
บ่อยเกินนะน้อง
สี่ครั้งแล้ว
วันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Beach Boy นะครับที่เชิญพวกเรา DICE มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณเอทามมากนะคะ
ครับผมขอบคุณทางเอทามด้วยก็วันนี้พวกเราทำเต็มที่มากๆก็หวังว่าปีหน้าจะมีโอกาสได้มานะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งสามารถติดตามช่องทางพวกเรานะครับ ได้ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับผม dice_sonray แล้วก็ dice.sonray ครับ
แล้วก็เพลงของพวกเราสามารถฟังได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมฝากด้วยนะจ๊ะลาไปพร้อมกับวิวสวยๆ
และสำหรับฤกษ์งามยามดีวันนี้ ขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you
แล้วดอกผมยังไม่มีพุทธคุณลงทะเลเลยนะ คุณบอกจะลงทะเลอ่ะ สัญญาคนดูไว้
มันนึงนะผมต้องซ่อมไดก่อน
โอ้
ไป
เดี๋ยวเราจะต้องถ่าย
ไป
Billion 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 oh billionaire.